อันนี้มันสิมีน้ำมันหยอดออกมาเด้อค่ะ อันนี้ นี่เพิ่นปิดแล้วน้ำมันเพิ่นสิไหลออกมา จนกว่าว่ามันสิ อันน้ำมันเหลวๆ นี่สิ อันนี้มันเป็นน้ำมันเก่าเด้อค่ะ อันนี้ก็ได้ ไหลออกมาแล้วมันก็สิเป็นแบบน้ำมันใหม่ แฟนเอ้ยเสิน้ำมันใหม่ แต่ว่าเพิ่นต้องไล่อัน เพิ่นก็ค่อยๆ ไล่อันน้ำมันเก่าออกมา นี่ก็หลายมื้อแล้วเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็แฮ่งถ่ายให้เบิ่งค่ะ อันนี้บ่แม่นขี้นะคะ น้ำมันเด้อ น้ำมันเรือเก่า มันมีน้ำผสมแด่ เพราะมันเป็นของเสีย เพิ่นเลยต้อง เพิ่นเปลี่ยนใหม่ค่ะ อันนี้เพราะว่ามันเป็นท่อน้ำมัน มาจากตัวเนื้อเรือทุน เอ้ยก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อค่ะ เอ้ยเลยถ่ายลงมาเบิ่ง นี่ เห็นเพิ่นใช้ให้ฟังว่าอัน ต้องอันอัดมันออกมาจนกว่าที่ว่ามันของเละๆ นี่มันสิหายไป เพิ่นว่า เพราะว่าหม่องท่อนี่มันต้องหื้อมีแต่น้ำมันเท่านั้น ก็บ่ติหรอกค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นอันที่อันหมุนแล้วพาเรือแล่นเนาะ ก็บ่ติหรอก ใบพัดหั้นนะ หม่องใบพัดนี่มันต้องบ่มีหื้อน้ำเข้า เห็นเอ้ย แฟนเอ้ยเว้าให้ฟัง ต้องหื้อมันมีแต่น้ำมันที่มันออกมา อันนี้น้ำมันเก่ามันเป็นอัน มันต้องไล่ออกค่ะ ไล่ออกนำท่อ เพิ่นสิอันอัดๆ ออกมาสิค่ะ อันนี้เพิ่นก็เอาออกอันไปถิ่มหลายเทื่อแล้ว แต่ว่ามันยังบ่แล้ว วันนี้ว่าแดดออกวะเนี่ย อันนี้อยู่ใต้ท้องเรือนะจ๊ะ อันน่ะมองเบอพัด เบอพัด อันเบอเรือเนาะค่ะ ใบเรือนั่นนะ